อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีนะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้เรายังอร่อยเลิศออนไลน์กันมาที่บ้านด้วยท่ามกลางสถานการณ์โควิดมหันตภัยแบบนี้นะคะโอ้โหเมนูวันนี้ฟินจริงๆสมชื่อชาบูฟิน ร้านก็อยู่เมืองทองธานีนะคะและที่สำคัญที่สุดน้ำจิ้มเลิศเพราะว่า คิว พี นั้นเขาเป็นได้มากกว่าน้ำสลัดค่ะ อ่ะโทรศัพท์สั่งกันเลยนะคะชาบูฟิน ศูนย์สอง ค่ะ เก้าแปดสี่ ศูนย์สามเจ็ดหก ที่สำคัญที่สุดน้ำจิ้ม คิว พี อร่อยจากต้นตำรับสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ชาบูฟินจากเมืองทองธานีมาถึงแล้วกลิ่นหอมมากแล้ววันนี้ชาบูฟินของเรามีอะไรกันบ้างมีชุดหมูเล็กมีสันคอสไลด์บางเลยสันนอกไขมันน้อยเนื้อแน่นตามมาด้วยสามชั้นอันนี้สำหรับคนชอบประเภทมันหน่อยนะคะตามมาด้วยหมูเด้งอร่อยมากเลยนะเด็กๆก็ชอบแน่นอนนะคะเร็วมาถึงอะไรชุดรวมทะเลล่ะนะคะได้ทั้งสันคอสันนอกสามชั้นสไลด์แล้วก็บะหมี่ยกกุ้งขาวสดปลาหมึกสดปลาหมึกกรอบเต้าหู้ปลาและยิ่งถ้าคุณสั่งมาถึงบ้านคุณจะได้แมงกระพรุนด้วยค่ะวันนี้หลีก็สั่งมาเป็นน้ำซุปดำกับน้ำซุปต้มยำแต่หัวใจของชาบูอยู่ที่ไหนอยู่ที่น้ำจิ้มมาเลยน้ำที่หนึ่ง roasted sesame น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นอร่อยเข้มข้นหอมมากหอมกลิ่นงาคั่วจากญี่ปุ่นเหมาะมากกับชาบูฟินนะจ๊ะอันนี้จะเป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ดอันนี้สำหรับคนชอบจัดจ้านนะจ๊ะอันนี้เป็นน้ำสลัดเซซามิ soy sauce น้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะไปซื้อทุกที่มีขายหมดเลยโมเดิร์นเทรดทุกอย่างนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตน้ำจิ้มจากทางร้านเขาก็มีนะคะแต่ว่าหรีดกำลังจะบอกว่าคุณก็จะได้มีทางเลือกอื่นเรามาดูฝั่งกุ้งกันหน่อยนะจ๊ะอ่าและน้ำต้มยำกุ้งต้องขออนุญาตถอดแมสนะจ๊ะแล้วก็ต้องล้างไม้ล้างมือกันหน่อยทันทีที่ถอดแมสนะเอาพูดง่ายๆขออนุญาตชิมและยิ่งร้อนๆแบบนี้เหมาะกับสถานการณ์โควิดเลย หรีดชอบเผ็ดหรีดก็จะขอเลือกน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด คิว พี เผ็ดแซ่บ ทุกเมนู หอมมากอร่อยมาก เราไปกันที่หมูสันนอกจำได้ไหมหรีดบอกว่าถ้าหมูนะจะต้องเอามาจิ้มกับน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น คิว พี อันนี้อร่อยจากต้นตำรับญี่ปุ่นเลย อืม หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับชาบูฟินเมืองทองธานีให้เป็นอร่อยเลิศและอย่าลืมน้ำจิ้มนะคะ คิว พี อร่อยค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ชาบูฟิน เมืองทองธานี โทร ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด หก เฟซบุ๊ก ชาบูฟิน เมืองทองธานี หรือสั่ง เดลิเวอรี่ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน Gojek Food Panda Robinhood ได้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ